ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ YouTube ช่อง one พารวย วันนี้ก็มารับชมแนวทางหวยลาวพัฒนาประจำงวดวันที่ 6/02/69 นะครับ สำหรับผลงานในงวดที่ผ่านมาก็เข้าไปที่เลขวิ่งรูดในหลัก 7 นะครับ ก็เข้าไปที่คู่ชุด 73 ส่วนตารางตัวเลขก็มาครบนะครับ 8073 สำหรับช่อง YouTube one พารวยก็เป็นสื่อกลางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกต้องตามกฎหมายเท่านั้น รับชมเพื่อเป็นแนวทางและความบันเทิงใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะจ๊ะ สำหรับแนวทางตัวเลขก็ นำมาให้ได้รับชมทุกวันจันทร์วันพุธแล้วก็วันศุกร์นะครับ ทางช่อง YouTube one พารวยตรงนี้ ก็มาดูสถิติผลหวยลาวที่ออกไปแล้วก็มีดังนี้นะครับ 21/01/69 ออก 319 685 23/01/69 ออก 518401 26/01/69 ออก 300932 28/01/69 ออก 103439 30/01/69 ออก 077039 2/02/69 ออก 087085 4/02/69 ออก 18 4/02/69 ออก 168073 นะครับ 168073 วันที่ 6/02/69 ก็รอผลออกนะครับ สำหรับแนวทางตัวเลขก็มี มาในรูปแบบเลขนอกตารางและก็เลขในตารางนะครับ ในการจับเป็นคู่ชุด 2 ตัว 3 ตัว 4 ตัวตามลำดับตามที่เคยทำมานะครับ ก็ไปรับชมแนวทางตัวเลขนะครับ ก็เริ่มที่เลขนอกตารางก็มีเลข 0 เลข 2 เลข 3 จับเป็นคู่ชุดภายใน 3 ตัวเลขนี้ก็เป็น 02 03 23 ถ้ามาเลขเบิ้ลก็เป็น 00 22 33 นะครับ ส่วนเลขในตารางก็มี 2 แถบสีคือสีน้ำเงินก็จะเป็นเลขวิ่งรูด สีส้มก็จะเป็นเลข คู่ประกบนะครับ ในการจับเป็นคู่ชุด 2 ตัว 3 ตัว ก็จับเอาตามตารางตัวเลขนี้ หรือว่าท่านผู้ชมจะจับเพียงแค่ ภายในสีส้มก็ได้นะครับ หรือจะเอาสีส้มไปประกบกับเลขนอกตารางก็แล้วแต่นะครับ สีน้ำเงินเป็นเลขวิ่งรูดก็ทำได้เลข 9 เลข 4 เลข 5 นะครับ ก็เป็นแนวทางหวยลาวพัฒนาประจำงวดวันที่ 6/02/69 ในงวดที่ผ่านมาก็มา 80 ในแถบตัวเลขสีส้มนะครับ ส่วนสีน้ำเงินประกบสีส้มในงวดที่ผ่านมาก็เข้าไปที่คู่ชุด 73 นะครับ ตามที่ได้จับเป็นคู่ชุด ส่วนเลขนอกตารางก็ไม่มานะครับ ก็มาดูแนวทางตัวเลขหวยลาวชุด 2 ตัวตามตารางตัวเลขนะครับ ก็เป็นเลขวิ่งรูดในหลัก 9 นะครับ หลัก 9 ก็ตั้งแต่ 90 ถึง 99 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99 ตัดมา 4 คู่คือ 97 96 95 91 ตัดให้เหลือน้อยตัวลงไปก็เน้นไปที่คู่ชุด 97 และก็ 95 นะครับ ก็เป็นแนวทางหวยลาวพัฒนาประจำงวดวันที่ 6/02/69 ต่อไปก็เป็นแนวทางตัวเลขหวยลาวชุด 2 ตัวในหลัก 4 นะครับ หลัก 4 ก็ตั้งแต่ 40 ถึง 49 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 ตัดมาเหลือ 4 คู่คือ 47 48 41 46 แนวทางชุด 2 ตัวในเลขวิ่งรูดหลัก 4 ก็เน้นไปที่คู่ชุด 48 แล้วก็ 46 ก็รอลุ้นผลวันที่ 6/02/69 ที่ถึงนี้นะครับ ว่าตัวเลขจะมาตามนี้หรือไม่สำหรับแนวทางตัวเลขก็ลงทุกวันจันทร์วันพุธแล้วก็วันศุกร์ ต่อไปก็เป็นแนวทางหวยลาวชุด 2 ตัวในหลัก 5 นะครับ เลขวิ่งรูด 5 5 ก็ตั้งแต่ 50 ถึง 59 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 ตัดมา 3 คู่คือ 51 58 57 ก็เน้นไปที่คู่ชุด 58 นะครับสำหรับแนวทางตัวเลขชุด 2 ตัว ในงวดที่ผ่านมาก็ไม่ได้เข้าเลขเน้นนะครับ ก็เข้าไปที่ 73 ต่อไปก็เป็นแนวทางหวยลาวชุด 3 ตัวนะครับ ก็จะมี 4 คู่ชุดดังนี้ 751 896 791 146 ก็เป็นแนวทางตัวเลขชุด 3 ตัวนะครับ ตามที่ได้จับเอาตามตารางตัวเลข สำหรับแนวทางตัวเลขก็ลงทุกวันจันทร์วันพุธแล้วก็วันศุกร์นะครับ หวยลาวพัฒนาก็เข้ามารับชมรับฟังได้ทางช่อง YouTube วันพารวยตรงนี้ ต่อไปก็รับชมแนวทางหวยลาวชุด 4 ตัวก็จะมี 4 คู่ชุดดังนี้คือ 9751 4896 4791 4146 ชุด 4 ตัวก็เน้นไปที่คู่ชุด 4896 แล้วก็ 4791 นะครับ วันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2569 ก็รอลุ้นผลว่าตัวเลขจะมาตามนี้หรือไม่นะครับ ชุด 2 ตัว 3 ตัว 4 ตัวตามลำดับนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับแนวทางตัวเลขหวยลาวพัฒนา ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟัง ก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางเพื่อความบันเทิงเพียงเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังทางช่องของเราก็นำแนวทางมาให้ได้รับชม ทุกวันจันทร์วันพุธแล้วก็วันศุกร์นะครับ สำหรับแนวทางตัวเลข ก็คิดคำนวณมาให้ได้รับชม ก็คงมีเพียงเท่านี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเช่นเคย ขอบคุณทุกการรับชม สวัสดีครับ